ใครจะหมดก่อนเนาะ
ไม่อยาก
ตอนนี้หมายเลขหนึ่งที่นำเพื่อนเลย แอดมินน้อยใกล้จะหมดแล้ว
เอาเร็ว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 
หมายเลขสองได้แก่เบดา คนที่เหลือเยอะที่สุดย่าชีเหลือเยอะที่สุด สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ ว่าจะไม่กินข้าวเย็นนะครับแต่จู่ๆก็มีเสียงเรียกจากบ้านหลังสุดท้ายท้ายทุ่งนะฮะบอกมากินข้าวมากินข้าวนะเลยต้องรีบมานะฮะเมนูสุดแซ่บนะครับปลาเผาคุณผู้ชมนะครับ ชมคลิปนี้ให้กำลังใจเสือพาไปสัก5 นาทีนะฮะแล้วก็อย่าลืมชมคลิปให้กับช่องย่าชิกกอกแม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะครับ อะไรอ่ะ
ทำอะไรเนี่ย
อะไรล่ะ เมนูอะไรล่ะ ไส้กรอก
จีอาจี กัน
อ้าวทำไมคันนะลูก
ยุงกัด
ยุงกัด นึกว่าไปเล่นอะไรมา
เอาน้ำในตู้เย็นให้แม่หน่อย
น้ำให้แม่แล้ว น้ำในตู้เย็น เอาให้ลุงเสือด้วย
โอ้รู้จักหาจุดขายไว้มันบอกว่าทนแรงฟรีได้18,000 ครั้งอะไรนี่แหละโฆษณาพัดลมตัวใหม่อ่ะ เอาลงทางเหรอเก่งไอเดียดีมากเลย มากแล้วมันเนี่ยโฆษณาที่จริงใจ ไป มีใครมันเลยใครก็ยิง ที่มันแก่
ถ่ายแต่ค่อยผู้เดียว
เห็นเบิร์ดอยู่แต่ว่ามันมีเห็นยาที่มีเห็นหน้านะ
เห็นอะไรอ่ะ
มันก้มแล้วมันเห็นแต่
มันเห็นแต่ของกิน
ตัวเออ
มันไม่เห็นคน
<laughs> ไม่เป็นไรไม่ได้เห็นคน
ก้มเกินไป
ดูนะคะว่าปลาตัวนี้จะเหลือแต่ก้าง
มา
มามามามีน้อยเอาข้าวไหมลูก เอาข้าวไหมเอ่ย
น้ำมีข้าว
โอ้ยนี่ไง
อย่ามาลูกอย่ามา
อืม
รีบไม่ลา รีบไม่ลาเข้ามาเร็ว
ได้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 
รีบรีบ
อืม
รีบไม่ลา
ข้าวเหนียวห่อนห่อน
อยากเอาน้ำ
ข้าวเหนียวห่อนห่อนมาจ้ะ
ไปกูดีไปดีเด
ข้าวสวยห่อนห่อน
ดี
เอามา
ตำลึงทำอะไรกินอ่ะ
ดูที่
ยังไม่ทำพรุ่งนี้
มันไม่เหี่ยวอ่ะ
โอ้ยเหี่ยวใจเย็น
น่ะ
อืม
แอปปี้
น้ำจิ้มอันไหนหวานน้ำจิ้มอันไหนเผ็ด
อันนี้หวานอันนั้นเผ็ด
อันนี้เผ็ดแต่ว่าไม่ได้เผ็ดมากนะ อร่อยอร่อย อร่อยน้ำจิ้มผ่าเนี่ยดีมาก
ก็ไอ้ว่าหลับ ปลุกก็ไม่ตื่น
เดี๋ยวก็อาบน้ำตั้งแต่มาถึงแล้ว
เขามีเวลาหลับแล้วก็มีเวลาตื่นของเขา
ปดินนิ่
<laughs>
ง ดิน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 
มินน่ะ
ดินดิน
ปวดท้องเลยวันนี้
ดิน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 
ค่อยไม่นั่ง ค่อยนอนแล้วค่อยรับเลยนะ
ดิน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 
มินรอลงพร้อมเบดานะไม่ปวดท้อง
ดินดินดิน
มามามากินเลยเลยมินน้อยเอ้ย
มิน จะลงพร้อมแม่ลงพร้อมเบดา
ลง ลงพร้อมแม่
แม่จะไปเดี๋ยวได้แม่ปวดท้องกินข้าวกับย่าชีก่อนก็ได้ไหม
มากินข้าวก่อนลูกมากินข้าวก่อน กินให้หมดเนี่ย
ยังไม่หมดเลยไข่ตุ๋นยังไม่หมด
มาที่นี่จะกินข้าวแล้วมันจะเจ็บท้อง
เดี๋ยวลุงจะแย่งกินนะถ้าใครกินไม่หมด
อดเลย
กินหมด
อดถ้าไม่อดมันก็จะเป็นแบบนี้ตลอด
เป็นที่มันนี่เป็นตลอดนะ
อืม
กินข้าวคือกินข้าวอยู่ดีๆกับปวดท้องสองรอบสามรอบ
คือ เหมือนว่าร่างกายเราน่ะมันเคย
แบบนี้นะเวลากินข้าวปุ๊บมันจะปวด คนโยนคนโยน
นั่นน่ะ
คุณจะอ้วนไม่ปวดท้อง
เออคุณบอกเออกินดูหน้าตาธรรมดาธรรมดากินแล้วแซ่บ
อ่ะทำไม
เขาใส่นั่นเลย
ไม่หอมจริง
เออเขาใส่ขิงก็ปั่นขิงลงไปด้วย
กินลูกกินให้หมด
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปพร้อมเวลาลูก
เออก็ไปพร้อมเวลา
เดี๋ยวไปพร้อมกับเวลา ไม่ไม่ได้มีโทรศัพท์
โอเคโอเค
มามา
เปลี่ยนใจ
เดี๋ยวเราไปพร้อมกับเวลาเพราะว่าแม่เปรี้ยวเข้าห้องน้ำหนูจะอยู่คนเดียวนะ
เออ
มา กินไข่ตุ๋นให้หมดก่อน
ไข่ตุ๋นยังไม่หมดเลยใครบอกเมื่อกี้สัญญาว่าจะกินให้หมดใครเนาะ
มากินไข่กันเร็วได้
ใครจะชนะ
มากินให้หมดนะ
อ้าวใครจะหมดก่อนระหว่างไข่ตุ๋นกับ
ขนมจีนนะ
ระหว่างไข่ตุ๋นกับข้าวเวดา แล้วก็หัวปลาย่าชิใครจะหมดก่อน
อาจจะหมดก่อน
โอ้ปลาหมดแล้ว
ดูแต่ข้าว
น้ำเยอะด้วย
ใครจะหมดก่อนเนาะ ตอนนี้หมายเลขหนึ่งที่นำเพื่อนเลย แอดมินน้อยใกล้จะหมดแล้ว
เร็ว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 
หมายเลขสองได้แก่เบดา คนที่เหลือเยอะที่สุดย่าชีเหลือเยอะที่สุด ลุงเสือเป็นกรรมการลุ้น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 คุณผู้ชมลุ้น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  กดหนึ่ง
ถ้ามินน้อย
แอดมินน้อยกดหนึ่งกดสองเบดากดสามย่าชีอู้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นอู้ขนลุกขนลุก ตื่นเต้นลุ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 ้น
เร็วเร็วเร็ว
คำใหญ่ๆทำตาสวดก่อนเด้อ
เร็ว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  ฮะ
ทำตาสวดก่อน
ลุ้นกันคุณผู้ชมลุ้นกันลุ้นกัน
ลุ้นกันเลย
โอ้ไม่คิดว่ามีน้อยจะกินเก่งขนาดนี้
เอาใครจะกินหมดใครจะหมดก่อนใครจะหมดแล้วใครจะได้ที่หนึ่ง
ไปหมดแล้ว
เอาใครจะได้ที่หนึ่งเร็ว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 
ได้ที่หนึ่งแล้ว
เอาใครจะได้ที่หนึ่ง
โอ้ไม่คิดว่ากินเก่งขนาดนี้เลยนะเนี่ย
ทำไมเหลือหลายแท้
ใครจะได้ที่หนึ่งเอา
เดี๋ยวกรรมการขอเติมข้าวช้อนหนึ่งก่อนนะกรรมการหิว
เสือช่วยหน่อยเสือ
เดี๋ยว
ช่วยเบดาหน่อยเสือ
ไม่ช่วยไม่ช่วยไม่ช่วย
ช่วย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 กินหน่อย
กรรมการมีข้าวส่วนตัวแล้ว
ไปโรงพยาบาลนะห้ามแย่งกัน
ห้ามแย่งกัน
ห้ามแย่งกันของใครของมันถูกไหมคะ
ห้ามแย่ง
ของใครของมัน
แม่กัดมีน้อยแล้วมีน้อยจะหมดแล้ว ไม่ต้องเคี้ยวแล้วกลืนเลย
เออไม่ได้คน
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเคี้ยวด้วย
เตะเข้าโกเลย
ถ้าใครไม่เคี้ยวผิดกติกานะถ้าใครไม่เคี้ยวอ่ะ ถ้าใครไม่เคี้ยวผิดกติกานะต้องเคี้ยวด้วยต้องเคี้ยวด้วย
โอ้เตะเข้าโกเลย
อืม
โอ้หมดเลย ใครชนะใครชนะ เย้
ยกมือ
เดี๋ยวกรรมการไปตรวจสอบก่อนว่าหมดจริงไหม
ยกมือยกมือ
เดี๋ยวกรรมการขอดูถ้วยของผู้เข้าแข่งขันแต่ละเบอร์ก่อน หมายเลขหนึ่งว้าวหมดจริงๆโอ้เก่งมาก
โอ้ เย้ ชนะแล้
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
เลย
ว
ที่หนึ่งชลิสา
เหลือแต่นิดนึง
น้องมินที่หนึ่ง
หมายเลขสองเบดาเหลืออีกครึ่งหนึ่งยาชิเหลือเต็มเลยเหลือเต็ม
ยาซิ
อ้าว
จานเลยคุณผู้ชม
น้ำหนูอยู่ไหน
นี่ดูของยาชิยังเหลือเต็มจาน
กินแล้วหลังไม่หมดเลย
น้ำหนูอยู่ไหนอ่ะ
อ้าวน้ำดูอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
อันนี้หรือเปล่าลูก
มา
อย่างนี้ยาชิต้องกินถึงเช้าแน่เลยอ่ะเหลือเต็มจานเนี่ย
กินหมดเลย
กินหมดเลยเนาะ
อ้าว อันนี้ไส้กรอกยังเหลือของใครอ่ะ
ของแม่
ของแม่เหรอแล้วแม่จะกินอีกไหมอ่ะ
ไม่กินกินเลย
งั้นกรรมการกินนะเนี่ยมีน้อยจะกินหรือเปล่า ไม่กินนะกรรมการกินนะ
กินแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอกรรมการขอกินนะอันนี้ไส้กรอกชีสว้า
นี่
ว
เหรอ
ใช่คอยดูนะ พอกัดออกมามันจะมีชีสอยู่ตรงกลาง
ขอกินหน่อยคำหนึ่ง แบ่งกันลูกเสือแบ่งกัน
น้องเสือบังกันน้องเสือแบ่งกัน
แบ่งกัน แบ่งกันลูกเสือแบ่งกัน
คนละครึ่ง
แบ่งกันน้องเสือ
กัดเลย
ทำเลย
มันมีชีสอยู่ตรงกลางถ้าไปจับเดี๋ยวมันจะเยิ้ม
ตักเลย อร่อย
<laughs> ไม่เอาเนี่ยมันจะโดนปาก
ใส่เข้าไปเลยลูก
กัดอีกคำหนึ่งไม่เอาละ อร่อยอ่ะ
เล่นต่อ
เล่นต่อ
นี่อะไรอีกอ่ะ ก็มันหมดแล้วของกินหมดแล้ว อ๋อไปโดดเล่น นึกว่าเล่นแข่ง
ยากที่จะไปยาเหลือตั้งเยอะเลยนี่ปลาเนี่ย
อิ่มแล้วค่อยอิ่มแล้วเอาเลยเจ้านะมาทีหลังเพื่อนนะ
วันที่หลังก็เหลือตั้งเยอะ
ไป
ทำไมจะกินหมด
แม่นพ่อเราไปซื้อของเฮา
น้ำมันกินหมดไม่ได้ยังกินไม่หมดเลย
ไปเรื่อยๆเดี๋ยว ค่อยตัดเอาด้วย
บ่
ไม่ได้แพ้
ไม่ลาแพ้แล้ว
ไม่ด่าแพ้เหรอ
ใช่
ต้องลงโทษยังไงดีนะคนแพ้เนี่ย
ดังกระโดดตบ
ฮะ
ต้องกระโดดตบ
น้องกระโดดตบเหรอ
กระโดดตบ
ต้องกระโดดตบกี่ครั้งดี
ไม่ได้แพ้ไม่ได้
5 ครั้ง
นาน ไม่ได้ต้องถูกลงโทษนะกระโดดตบ5 ครั้งนะคนชนะ
กระโดดตบ
มีสิทธิ์สั่ง
ตรงนี้
ว้าอร่อยอ่ะ
น้าเป็นผู้ชนะก็คือนายมินา
น้องมินน้อยโอ้ย น้องมินน้อยชนะบ่ลูก
ใช่เลย
ไอ้รางวัลเป็นอะไรเนาะคนชนะเนี่ย
อ้าว
น้ำมันซื้อเดียวนะมันไม่ซื้อ
รางวัลคนชนะได้อะไรเนาะรางวัลคนชนะคนเก่งนะ
เย้ ชนะ
มาทำท่าเยสตรงนี้แล้ว หนึ่งสองสาม
ไม่เจ็บ
เอา
เจ็บตรงไหนเนี่ย
ตรงนี้
ระวังหน่อย
ก็นั่งดีๆสิกระโดดเยอะเกินไงนั่น
อย่ากระโดดลูกอย่ากระโดดอย่ากระโดด
ไม่เป็นไรนะมันมี
อ้าว อ๋อไอ้นั่นเขาปริรอยแผลเก่าเขานะ
อืม
ก็อยากกระโดดอยากกระโดดมันโดนแผลเก่าไงลูก
ไม่
ตักให้น้ำจิ้มก็อร่อยแล้วเสือเอ้ย
อ้วนตู
อร่อยจริง
เอาเยอะกระโดดตบตรงนี้นะ
ตามกินให้หมดเลยพวกนี้มันบูดแล้ว
ไม่ได้มากระโดดตบ
กินเลยเสือ
กินให้หมดป้าดากินให้หมด
ค่อยมากินก่อนไม่ได้
ไม่ได้มากระโดดตบ
เออ
ก็ไม่ค่อยมีฟันเท่าไหร่
นั้นยิ่งกินคำใหญ่
ขนาดว่าปลามันเคี้ยวง่ายนะ
อิ่ม
ไม่เคี้ยว
แต่ว่ามันก็หนึบๆนะ
มันเป็นมันเคี้ยวไม่ได้บ่
อืม มันก็หนึบๆนะว่ามันเคี้ยวง่ายมันก็หนึบๆนะตักดู
เออมันไม่เหมือนมะม่วงบ่
อืม นี่เสือตักเอาไปเลยนี่
ปดิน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 
มันเคี้ยวแล้วมันเรียกว่ามันไม่คือปลาอันนี้
ปดินเด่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 น
เนื้อมันจะเหนียวเหนียว
มันไม่เหมือนปลาดุกบ่
อืม
อะไรลูก
ชนะ
ฮะ
ไม่ได้ยังไม่ชนะเลย
ยัง ไม่ได้ยังแพ้
มีน้อยกระโดดจน10 รอบแล้วก็ยังไม่หมดเลย
ลูกเสือก็อยู่มาแล้ว
ลุงเสือเป็นกรรมการ
เพราะว่าไปด่าเคี้ยว
แต่น้ำยังมากำลังกัน
เคี้ยวยาก
ถ้าใครกินไม่ ดแพ้
อืม
ค่ะ ยอมแพ้แล้ว
ดูดี เน้องถึงผู้
ตักเอาให้หมดเลย ค่อยเลิกแล้ว
ชนะผู้ชนะมันได้เหรียญนี่
ตักไปให้หมดเลยค่อยเลิกแล้ว ค่อยจะเอาใส่ท้อง
ไม่ต้องเอาออก
นี่ขนมจีนอีกเลย
เขาไม่กิน
ไม่มีใครเลย
เขามีขนมจีนด้วยนี่ไง
กินเลย
ตกลงเราไม่ได้งดอาหารมื้อเย็นกันแล้วนะเนี่ยวันนี้เนี่ย
ค่อยกินแต่ปลานะไม่ได้กินข้าวนะ
ก็ย่าหุงค่อยก็ต้องกินค่อยเสียดาย
ค่อยอยากให้เจ้าค่อยเอา หุงให้เจ้าแหละหุงให้ไอ้เปรี้ยวหุงให้นี่แหละแต่ไอ้เปรี้ยวมันก็ไม่กินมันกิน
ยันยันยันอีบันยัน
เปรี้ยวมาซื้อข้าวกล่องมาด้วยไง
อืม โอ้ยแอนมันซื้ออะไรมาไว้
ใครกินไม่หมดแพ้
อะไรอ่ะ ไหน
ใครกินไม่หมดแพ้พัว
อ๋อไอ้
เราไม่ดู
อะไร
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ในกล้องวงจร
เหรอ
แยมโรนะสลัดโร
อ๋อ
สลัดโร
ไม่ได้ถ้าใครกินไม่หมดแพ้
แพ้แล้วค่ะยอมแพ้แล้วค่ะ
ไม่ได้ยอมแพ้
ก็กินเอง
หืม
กินเอง
ห้ามกินอีกเหรอ
เดี๋ยวดูวงจรปิด
อ้าว ได้ดูกล้องวงจรปิดอีกบาทนี่ตาย กล้องวงจรปิดว่าใครกินหมดหรือกินไม่หมดบ่ มันรู้ทำไมมันรู้ได้ยังไงว่ามีกล้องวงจรปิด
ฟังเราพูดไหม
โอ้
เราพูดแล้วฟังเราถูกต้อง
ลุงเสือก็จะหมดแล้ว ลุงเสือ
หมดแล้ว
ลุงเสือหมดแล้วชนะ
อืมเสือชนะแล้ว
ชนะ
แม่ดายอมแพ้
ลุงเสือชนะ มีแต่ไม่ได้สองคนไม่ได้สองคนแล้วก็ย่าชีด้วย
อืม
ไม่ได้แล้วที่สาม
มะม่วงอะไรอ่ะ
ไม่ได้สามไหน
น้ำดอกไม้เหรอ
หวานเลย
เอาปลาให้หมดก่อนก่อนจะกินมะม่วง
ยาชีมาแล้วยาชีไม่แพ้ ยาชีไม่แพ้
ได้พอแล้วไม่ต้องกรี๊ดเดี๋ยวไอตกใจลูก
มากินมะม่วงแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคร
ไม่กินั
บ
ไปดูในกล้องวงจรปิด
สวัสดีค่ะ ไปเอามาเสือขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
กินให้หมดเลยนะเบดา
ค่ะ ของแม่ดาจบยัง
ไม่ได้ 15นะ
ยังไม่จบ
อ๋อขอบคุณค่ะ